อื่นถ้าขาวเล่นเม็ดนี้ดำปิดนะครับต่อไป end game ขาวเล่นอันนี้ขึ้นไปนะครับดำจะปิดได้เป็นรูปนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าขาวไม่อัตลิ ดำปิดได้ไหมเอ่ย ปกติเราไม่ปิดกันทำไมไม่ปิด นะ ขาวจะเล่น S17 ใช่แล้วครับ เล่นนี่นะครับแล้วก็เห็นไหมครับว่า ขาวถ้าขาวไม่อัตริก่อนขาวจะเล่นที่ R17 ได้นะครับ ทำให้ดำต้องรับนะครับเล่นที่ R17 เอ๊ะขายเป็นเม็ดหนึ่งหรือเปล่านะอ๋อไม่เป็นไรเล่น R17 นะครับ <laughs> อัตริตรงนี้นะครับอาจจะเล่นนี่นะครับ ตอนนี้ เล่นไม่ได้นะครับเล่นอย่างนี้ไม่ได้แต่ว่าในหนังสือบอกว่าถ้าเกิดนะครับซึ่งถ้าเกิดมีขาวในอนาคต มีขาวเม็ดนี้ในอนาคตมีขาวที่ L18 นะครับ มีขาวที่ L18 ต่อไปถ้าเราเล่นกันอย่างนี้นะครับเล่นอย่างเมื่อกี้ ตึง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 นะครับ ตึงตึง นี่ จริงๆข้อแรกอันนี้ก่อน หลังจากเห็น ดำรับเม็ดนี้นะครับแทงตึงตึง ตึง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  ก่อนอื่นมันเป็นโคะนะครับอย่างที่ใครบอก นะ เป็นโคะนะครับ R17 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 ครับ R17 ก่อนนะครับ ปกติแล้วเราจะไม่เล่นอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะขาวอาจจะมีโอกาสรอดในมุมได้นะครับ รอดในมุมได้หรือว่า ถ้าดำเล่นนี่ก็เป็นโคะนะครับแต่โคะใหญ่มากนะครับ โคะใหญ่มาก เพราะฉะนั้นปกติแล้วรูปร่างนี้นะครับเราจะ รับยังไงครับรับอย่างนี้นะครับ นี่ ดำต้อง ต่อออกไปนะครับติดเลยไม่ได้นะครับ ดำต้องต่อออกไป แล้วในอนาคตนะครับในอนาคต ขาวอาจจะยังมีโอกาสเล่นตรงนี้ได้อยู่นะครับ end game ถ้าหาจังหวะเล่นดีๆก็อาจจะเล่นได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเม็ดนี้เป็น thank you move นะครับขาวเลยไม่เล่นนะครับนี่ เย่ จบแล้ว จบแล้วจบแล้ว ครับ อันนี้คือเรื่องของวันนี้นะครับ บทที่ 5 นะครับ forcing move